ฟินจนวูบ พระนางช่องสาม เปิดตัวยิ่งหวาน จีบกันฉ่ำกลางไอจี คลั่งรักระดับสิบ สำหรับคู่รักวิกสามพระรามสี่ อาเล็ก ธีรเดช และโบว์ เมลดา ที่ตอนนี้เปิดตัวคบหาใช้สถานะเป็นแฟนกันมาร่วมปีแล้ว มีโมเมนต์หวานออกสื่อให้แฟนๆได้กรี๊ดฟินจิกหมอนกันเป็นประจำ อย่างล่าสุดก็เล่นเอามดไต่ท่วมไอจี หลังจากที่สาวโบว์โพสต์ภาพอวดลุคสดใส พร้อมแคปชั่นชวนอมยิ้มว่า อยากเป็นไข่ไก่ให้เธอเจียว ขณะที่พระเอกหน้าตี๋ก็คลั่งรักไม่แผ่ว โผล่คอมเมนต์แซวแฟนทันทีว่า ตะหลิวพร้อม แหมหยอกเอินน่ารักกันขนาดนี้ คนใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจหรือเปล่านะ